สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
มาจ้าวันนี้น้องแนนจะทำเมนูอะไรเนาะนี่
ต้ม เนื้อจ้ะ
ต้มเนื้อเปื่อยนะจ๊ะ
เนื้อเปื่อยจ้ะ
จ้าวันนี้ก็มาดูวัตถุดิบที่น้องแนนเตรียมเอาไว้เด้อจ้ะ
นี่ก็เป็นตะไคร้จ้ะ
ไหนเนาะ ตะไคร้มายิบหัวขาเนาะ
โอ้ยหัวค่ะ
โอ้วันนี้แม่ครัว
ไม่ได้ทำกับข้าวหลายวันละ
ไม่ได้ลงมือหลายวันหลงเลยจะยิบหัวขาแต่ว่าบอกตะไคร้นะจ๊ะนี่
หัวข่า หัวข่า
นี่ก็
ใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้จ้ะ
เป็นเครื่องปรุงต้มเนื้อนะจ๊ะ
แล้วก็ ขนอรสต้มยำจ้ะ ก็ พริกแกงจ้า
น้ำก็เริ่มเดือดแล้วเด้อจ้ะนะ
นี่ก็ใส่เนื้อไปเลยนะจ้ะจะได้เปื่อย เลยจ้ะ
วันนี้พี่โยจะกินต้มเนื้อเด้อจ้ะ นาน
อืม
นะจ๊ะที่ไม่ได้กิน <laughs> ว่า ไม่ค่อยมีโอกาสได้กินเพราะแมรี่ก็ไม่กินด้วยนะจ๊ะก็เลยไม่ค่อยอยากเอามาทำเมนูอาหารนะจ๊ะเพราะแมรี่ไม่กินเนื้อนะจ๊ะ
เพิ่มความนัวจ้า เป็นเลือดจ้ะ อืม
อืม ทำให้น้ำต้ม แบบว่านัวๆนะจ๊ะ แต่ว่าบ้านพี่โยก็ต้มแบบต้มยำต้มเปรี้ยวต้มสดน้ำนี่แหละจ้ะ จะไม่ใส่ขมนะจ๊ะเพราะว่าพี่โยไม่กินขมได้ กินตะไคร้ใบมะกรูดหอมฉุยมาเลยเด้อจ้ะนี่
มะขามเปียกจ้า
เพิ่มความเปรี้ยวลงไปพร้อมเลยนะจ๊ะ
จ้าปล่อยให้ เดือดให้เนื้อเปื่อยก่อนนะจ้า
มาจ้ะนี่หม้อต้มเนื้อก็เดือดเลยเด้อจ้ะนี่แต่ว่าเนื้อนี่คือพี่โยก็ต้มไปได้แล้วนะจ๊ะต้มไปนานแล้วได้นะจ๊ะก็เลยมาต้มซะอีก
นี่เป็นพริกแดงกับกระเทียมนะจ้า
นี่ก็ใส่พริกสดไปได้เพิ่มได้นะจ๊ะนี่ หลังจากใส่พริกแกงแล้วจะใส่พริกสดไปเพิ่มนะจ๊ะ
ผงนัวจ้า
ไอ้ต้มเนื้อจะใส่เกลือด้วยจะไม่ใส่น้ำปลานะจ๊ะ
จ้า
กลิ่นหอมมาเลยจ้ะ
ผักชีลาวจ้ะ
นี่เป็นผักชีลาวด้วยจ้ะ อืม กลิ่นหอมฉุยเลยจ้ะนี่
นี่ก็เป็นผักชีกะต้นหอมแล้วก็ใบยี่หร่าเอาไว้โรยตอนจะกินเลยเด้อจ้ะนี่
เดี๋ยวรอให้เดือดอีกหน่อยนะจ๊ะหรือว่าเสร็จเลยนี่
เสร็จแล้วจ้ะ
<laughs> ไม่ต้องรอจะเพราะว่าเนื้อนี่คือต้มไปได้แล้วนะจ๊ะนี่
จ้ะ
นี่ก็ต้มเนื้อนะจ๊ะมากินข้าวกับพี่โยนะจ้านี่ต้มเนื้อแซ่บๆจ้า อาจารย์หลังจากที่ว่าน้องแนนทำต้มเนื้อเสร็จเรียบร้อยก็เลย มาทอดจิ้งหรีดอีกนะจ๊ะ นี่รอยจิ้งหรีดคือซื้อเข้ามานะจ๊ะจากบ้านญาติพี่น้องกันเนี่ยนะจ๊ะเขาเลี้ยงจิ้งหรีดขายนะจ๊ะ โยก็เลยสั่งซื้อมาแล้วก็เอามาจะมาทอดกินนะจ๊ะ โอ้ แต่เดี๋ยวก็จะให้น้องแนนทอดจิ้งหรีดไปนะจ๊ะนี่เดี๋ยวกิน เอาไปกินพร้อมข้าวเลยจ้ะ จิ้งหรีดทอดกินกับข้าวก็อร่อยจ้ะ เดี๋ยวรอมากินข้าวกับพี่โยนะจ้า มาจ้ามากินข้าวกับพี่โยนะจ้านี่
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
สวัสดีจ้า
นี่จ้ะหลังจากที่ว่าทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะก็ได้เวลามากินข้าววันนี้ แมรี่เปลี่ยนไปด้วยจ้ะนะ <laughs> วันนี้แมรี่ไม่กินต้มเนื้อนะจ๊ะไม่กินพวกเนื้อทุกชนิดเลยนะจ๊ะ ไม่ว่าจะทำเมนูอะไรนะจ๊ะคอยเป็นเนื้อแมรี่จะไม่กินนะจ๊ะก็เลย ให้น้องนิ้นมากินแทนนะจ๊ะวันนี้เป็นวันหยุดของน้องนิ้งดานะจ๊ะเนี่ย มาจ้ะมีเมนูอะไรดึงน้อวันนี้
มีต้มเนื้อจ้า ไก่ทอดแล้วก็ปลาทอดจ้ะอันนี้ จิกลีทอดจ้านี่น้ำจิ้ม ไก่จ้ะ เดี๋ยว โรยผักชีก่อนจ้า
มาจ้ะมากินข้าวกับพี่โยนะจ้านี่
อันนี้ปลา
สวัสดีค่ะพ่อแก้มจ้า
สวัสดีจ้า มาเลยจ้ะนี่มากินข้าววันนี้เป็นเมนูพิเศษนะจ๊ะนี่ต้มเนื้อนานๆทำกินที่นะจ๊ะแต่ว่าเป็นเมนูที่ว่าพ่อชอบกินนะจ๊ะสมัยที่ว่าพ่อยัง มีชีวิตอยู่นี่พ่อชอบกินนะจ๊ะ
กินจุ่ม
เดี๋ยวอะไรที่เอามือมา วาง มันคืออะไรกระโปรงเหรอ
น้องแก้มเลยไม่มี คนคุยด้วยเลยจ้ะ แมรี่ วันนี้มีต้มเนื้อแมรี่เลยขอตัวนั่นจ้ะนี่
อร่อย
อืมอร่อยอะไรลูก
เนี่ยคือ
จริงดีนี่พี่โยกินกับข้าวได้เลยเด้อจ้ะ
น้ำ
วันนี้เป็นวันหยุดของนิ้งก็เลยได้อยู่กินข้าวด้วยนะจ๊ะถ้า เวลาไปทำงานก็ไม่ค่อยได้กินอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน <laughs> วันนี้จะพร้อมหน้าพร้อมตาแต่ว่าแมรี่ก็ไม่กินเนื้ออีกก็เลยไม่ไม่ได้มากินด้วยนะจ๊ะนี่
อะไรนะ
นายไปกินอะไร ชาบูมาคิดถึงป้าหรือไม่เนี่ย คิดถึงแบบไหนไม่เห็นโทรหาเลย
นี่แหละนะบิงซู บิงซูบาร์บีคิว บาร์ก่อน
เส้นอะไรอะ เส้นมันหมู อันนี้เนี่ย
จากครอบครัวพี่โยก็มีประมาณนี้เลยนะจ๊ะนี่แล้วก็ พอมีแม่มีพี่โยมีน้องนิ้งน้องแน่แล้วก็ มีหลานๆของน้องนิ้งนี่มี ลูกชายสามคนด้วยจ้ะ มีลูกสะใภ้แล้วสองนะจ๊ะยังเหลือคนกลางยังไม่มีนะจ๊ะแล้วก็ของน้องแน่เนี่ยก็มีสามคนนะจ๊ะแต่ว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่งก็คือน้องต้นกานะจ๊ะแล้วก็ผู้หญิงสองคนจะมี น้องแนทนะจ๊ะหลานคนโตแล้วก็น้องแก้มนี่เป็นคนสุดท้องนะจ๊ะ น้องแนทนั่นก็มี แฟนมีลูกแล้วจ้ะลูกก็ เด็กน้อยผู้ชายที่ว่าดื้อๆแล้วจ้ะน้องเติร์ดนะจ๊ะ นั่นก็เป็นหลานของน้องแนทนะจ๊ะนี่
มันยังไม่ยอมมาหา
มันมาเลย
ยังไม่มาเลย
อืมอืม
แม่อยู่หรือเปล่าไม่มา
แต่ว่าบ้านพี่โยนี่ จะมีแมรี่พี่โยน้องแนน <laughs> ไม่ใช่น้องนิ้ง จ้ะแล้วก็แฟนน้องนิ้งแล้วก็ ลูกอีกสองคนแล้วก็ลูกไผ่อีกคนนึงนะจ๊ะ แต่ว่าน้องแนนกับน้องแก้มน้องต้นการนี่คือแยกครอบครัวไปอยู่ที่ว่าพี่โยเคยพาไปถ่ายคลิปตอนกินข้าวกินอะไรนั่นแหละจ้ะแยกไปอยู่นู่นแล้วนะจ๊ะ แต่น่าจะได้มีโอกาสกินอะไรพร้อมหน้าพร้อมตากันจ้ะหรือว่ามีงานสังสรรค์ปาร์ตี้วันเกิดอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ แต่เป็นวันปกติวันอะไรก็ ทำงานใหญ่ๆกันทำงานไปนะจ๊ะ
เอาอะไร
กินกุ้งแม่สองตัวมันกินเหลือ
อืม
ส่วนมากน้องนิ้งนี่ถ้าเขากะกลางคืนก็ ไปตั้งแต่สี่โมงเย็นนะจ๊ะช่วงที่พี่โยเลิกงานแล้วก็ถ้าเขากะเช้าก็เลิกที่ก็สองทุ่มนะจ๊ะ ก็ถึงไม่ค่อยได้เจอได้อะไรกันเนี่ยไม่ได้ค่อยได้มานั่งกินข้าวด้วยกันนะจ๊ะ
ไม่ถึงหมดแน่ มีคนคุยด้วย
มันมียาย
ไม่มียาย
ใจอร่อยนี่ไม่สนใจใครเลย
มันมียายเสือ
ทำไมล่ะทำไมต้องมียายล่ะ
ยายชวนพี่บ่อย
ยายชวนคุย
เนื้อนี่ก็เปื่อยดีนะจ๊ะกินอร่อยดี
อืม ไม่ชอบ
มากินข้าว
กิน กินกุ้งไหม
อยู่ตะเบกเลย
ไม่ชอบกินกุ้งไหม
นะยังไม่มาเนี่ย
เขาเรียกเนื้อย่างหรืออะไรนี่แหละ
แม่กินกุ้งไหม
มันอยู่ตะเบก
เขาอย่างเงี้ยอย่าง
มันจะกินคำนี้มันออกมาเป็นตัว
สะโดพึ่งไปหาจะกี่
ฮะ
ดูนะแต่ขึ้นไป
ไปบ้าน
นั่นไปโรงเรียนมาตะเบก
ไปตะเบกนั่นแหละเด้
โรงเรียนตะเบก
ที่ไปทำงานนั่นน่ะบ่อยไปทำงานน่ะ
อ๋อ
เขาเรียกเนื้อย่าง
เอาวันนี้วันนี้ทำไมกลับไปล่ะ
วันนี้มาก็หมูเลย งานไม่ค่อยมีผมติดงานเลยผมออกเลย
มากินข้าว
ครับ หมูอยู่หนองจานนะ
นั่นแหละ น่าจะอยู่โรงเรียนตะแบกนั่นแหละ แล้วจะกลับตอนไหนกัน
ไม่ได้โทรหาเนี่ย
มาส่งหมูเลยเลย เขายังไม่เลิกงานกันเลย ผมมาก่อน
ทำไมเพชรเนี่ย เอาไง
กุ้งโตสิค่ะ
มือ แมงมาขุนโต๊ะแมงเริ่มมา กุ้งมันมีแต่ตัวหน่อยๆมันเลยอยู่แต่ตัวมันเป็นเอา
มีแต่แป้งนะ
มันจะเป็น
นี่ดาวแรก
มันตัวหนาไม่ออกนะมันไม่เป็นกินแล้ว มากินฮะ แม่ไม่ลองกินปลา ปลาไข่นะคะปลาไข่
แม่แกะไข่ เอากิน
อ่ะก็ต้องกินทั้งตัวสิคะ
ปลาเยอะเลย
สรุปแล้ว ป่านนี้สื่อมาฝากใคร
ถามมาเอาอะไรนะ ตัวมดตังเนี่ย
ไม่ป่านนี้น่ะซื้อ กุ้งชุบแป้งทอดกับปลาชุบแป้งทอดมาให้ใคร
ไอ้หาคุณก็สวย
ไหนคะคุณคุณสวยใครสวยคะ ทำไมหนูกินล่ะคะ
อื
หนูหิว
แม่หนูกินหมดก่อนป่าเลยเว้ย
ม
ตามซูชิเอาไหม
หัวเปลืองเงิน
นี่ไปกิน เนื้อย่างมาว่าเนี่ยไม่คิดถึงป่าเลย
หนูถึงไหม
คิดถึงเฉยๆ ไม่คิดจะไหมแบบป่าก็ยายจะกินอะไรเนาะอย่างเงี้ย
รู้ว่าอยู่ เออตรงที่เนี่ยอย่าง
เห็นแต่หนูก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียว
พอมันแล้วก็ ร้านอิ่มแล้วก็ เนี่ย
กินข้าวแล้ว
มันเหลือมปลาเลย
เดี๋ยวจ้ะแถวหมู่บ้านพี่โยก็ใครผ่านไปผ่านมาบีบแต่ใส่กันทักทายกันแล้วก็เรียกกันกินข้าวกินนั่น ทุกอย่างนะจ๊ะที่ว่านั่งอยู่กระท่อมเราทำอะไรกินกันนี่ก็จะ เรียกกันมากินหมดจ้ะ
มันเหมือนไข่กุ้งเลย แบบแกะแกะแกะ
เอาเข้ามา เข้ามา
วันนี้พี่โยก็จึง จะตอนเช้ากินข้าวหลายด่า ชามนึง
จอยอ่ะ จะนอนหานอนใช่ ทำจึง
แมรี่ก็ หุงข้าวไว้หลายเนี่ยตอนเย็นทีนี้ หลานชายก็ไปกินเนื้อย่างแล้ว
นั่น
นี่นะกินนั่นนี่
มากินข้าวเยอะเหรอ
การเชื่อมต่อข้อมูลผ่านมือถือถูกจัด เนี่ยมากินนั่นน่ะ ลอยไหมคนสวย
ประมาณนี้เรายัง
เราก็จะไม่ อยู่ใน
ประมาณสามอร่อยนะ
มา
อะไรมันกิน
กินข้าว
กินข้าว หนาหรือป่า
ว่า ออกมาจะไม่ออก
ต้องเรียกป่าไหม
เขาเรียกเปล่า
ป่าจะยินว่าหนูเรียกหนาไว้เนาะ
ค่ะ
มันกับข้าวหมูชิ้น เอาเอาขาปั๊บเลยนะ
อะไรนะ
ขาปั๊บ
ป้าป้าไป
ขนม
อะไร
ขนมอะไร
เอ๊ะ
เอป้าอะไรแกเอแค่
แช่
แล้วหนูแกมีอะไรกิน
โอ้โหเปลี่ยน
ดีแท้
หมดไปแล้วนะกล่องหนึ่ง
ผมชื่อว่าชี
โอ้
หมูเกลือพริกได้เลยเหรอ
เผื่อไม่ได้หรอ
มันอร่อยอันของโปรดหนู
ทำไมต้องทำ
มันช่วยไม่ได้นะคะ
ไปกันเหลืออยู่แต่กล่องแล้วอยู่หกกล่องผู้ชาย
นั่นเขาอยู่น้ำให้เดิมด้วย วันนี้ร้อนเอาด้วยจ้ะจักเหมือนฝนจะตกแต่คงไม่ตกจ้ะเหมือนไปตกที่อื่นแต่มันร้อนเอาก็บานพี่โย
เฮ็ดออกแน่ หนูไปหาเฮ็ดเลย ไปไหนเขาก็เช้าแล้ว
กินเยอะ อันนี้มัน
ผู้นี้น้องนิ้งเขากะเช้าก็เลิกสองทุ่มอีกเนาะจ้ะ ก็ไม่ค่อย กลับมาตรงนี้ก็สมัครกับบางทีก็กินกับโรงงานช่วงพักเบรกแล้วก็ไม่ได้กลับมากินนะจ๊ะ มาถึงก็อาบน้ำเข้าห้องนอนเลย ก็จะมีแต่ แมรี่พี่โยแล้วก็น้องแน่น้องแก้มเนี่ยนั่งกินข้าวกันนะจ๊ะ
อยู่เย็นแล้วมั้ง
สอดจิงรีจอลอยจ้ะนี่ โยกินเลนเปล่าๆจ้ะ ต้มเนื้อกับมดถ้วยด้วยจ้ะอืม
เด็กนะ
โอ้เล็บมัน อะไร
ยังได้ตอนมะขามเลยจ้ะ
เหลือแล้ว
อืม
เจ็บไหมตอนพระเจ้า
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ ระวังไหม
มันบอก ทางนี้เสร็จก่อน บอกก่อน
น้องแก้มไปเมืองมาก็ไปเจาะหูมาเลยจ้ะนี่ เป็นสาวจะเริ่มอยากเจาะหูเลยจ้ะ
เนี่ย บังคับหนูก็อืม
ก็หนูอยากเนาะ ก็บอกว่าอยากเจาะแม่ก็ให้เจาะเองเนาะ วิ่งอ้อมลานเจาะหูเลย
โอ้ยกระป๋องให้กินกัน
พอเจาะเสร็จก็เดินยิ้มไม่เห็นหลองเลย
ไม่หลอกยังไง มันตายยังไม่หมด
ไม่กิน
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้จ้ะกินข้าวอิ่มแล้วต้มเนื้อก็หมดชามเลยจ้ะนี่ นี่ก็เหลือแมงทอดแล้วก็นั่งกินเลนกันดีเลยจ้ะ พี่โยก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ้าพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า